เอามื้อนี้พาเพื่อนสมาชิกมาหาคนดัง <laughs> เห็นหน้าแล้วก็เพิ่นยิ้มอย่างเดียว ไอ้พรศักดิ์ส่องแสง
เออ
มื้อนี้มาให้ให้อ้อยเจ้าของมีหยังครับ
ก็มันก็มีหลายแนวคือจังนี่แหละครับคือจังเห็นนี่แหละครับ
อืมอีหยังครับพาไปเบิ่งเนี่ย
เออมันก็สิก็สิมี นี่แหละครับ พวก กระดูกพวก อหย่างนี้แหละครับมีแต่กระดูกครับอันนี้คือขุดขึ้นมา อันนี้คือกระดูกเนาะขุดขึ้นมาแล้วก็สิไป เอ่อเผาไปพระสันอันนั้นไปเฮ็ดบุญในเขา
อืมครับ
เฮ็ดบุญในเขาแล้วก็ก็ไป เอ่อ ลองน้ำบ่เขาเจ้าเอิ้นหยังนั่นล่ะ ลอยอังคาร
ไปร้อยร้อยอังคาร
ก็ว่าท่านล่ะท่านเจ้าคุณว่ากระดูกทุกชิ้นเอาขึ้นมาหมดก็มาล้างมาขัดโอ้มันหลายศพ
ครับ
มาบ่ถือ นั่นล่ะ
ตรงนี้เป็นให้อ้อยเก่า
แม่นครับให้อ้อยผม
อืมครับ
ให้อ้อยผม
เฮ็ดจังไดค่อยพ้อครับกระดูก
ก็มาขุดจังซี่แหละครับ ก็ได้
ฝันก่อนบ่หรือว่า
ฝันฝันฝันว่าเป็นคือ เห็นบ้านเห็นเมืองเห็นลักษณะเป็นวัดเป็นหยังไปสินะครับ
อืมครับ
อืม ก็เลยไปเว้าให้ท่านเจ้าคุณเพิ่นฟัง
เจ้าคุณ
เอ่อ วัดวัชระกิติยภารามนี่แหละครับวัดประเภทเฟียเฮานี่ละวัดหนองน้ำเพชรนี่ละ
ไอ้ พัชรกิติยา อืมครับ ครับ เพื่อนว่าอย่างไรนะครับ
เพิ่นก็เลยว่าห้วยมันสิมีของดีอยู่ตัวนะเจ้าว่าซั่นมันสิ
อืม
เออมีของดีอยู่
ครับ
ของดีก็ไปขุดเอาแต่ไปท่านเจ้าคุณ
เออ ครับ
เพิ่นขุดได้ก็เฮาก็มา ไว้วัดเฮาตัวคันมีพระพุทธรูปทองคำมีหยังก็ได้ เจ้าให้ที่พญามันให้ให้เบิดบ่มีแนวยากก็เลยว่าจังซี่คันมันแม่นอีหลี
อืม
เพิ่นก็เลยได้ไปเอา หลวงพ่อไปเอาฤาษีสายเพิ่นมาตี
ฤาษี โอ้ครับ
เพิ่นมามานั่งปั๊บเพิ่นก็เลยว่ามันก็ขุดเบิ่งตัวว่าซั่นเอาแมคโครมา เปิดหน้าดินจักหน่อยดูว่าซั่น
ครับ
เปิดลงไปก็เลยไปพ้อ
หลายบ่
เปิดลงไปที่แรกก็บ่ได้หยังครับไปพ้อ ก็แปลกอยู่พอขุดลงไปเปิดหน้าดินไปประมาณเมตรสองเมตรกว่านี่ก็ พ่อแหละครับ พ่อพ่อกับพ่อบักหอยครับอันดับแรกคือหอยซะก่อนหอยจูบหอยหน้าเฮานี่แหละครับ
อืม ครับ
เป็นขาวๆเพิ่นก็เลยบอกว่าให้หยุดซะ ไต่หอยลงไปต้องเป็นศพคน
อืม
แน่นอนแต่ก็ขุดลงไปก็แม่นอีหลีครับ
ครับ
ก็แม่นนี่สิแหละก็ได้กระดูกขึ้นมานี่แหละครับก็ได้ อันนี้ขึ้นมา
นอกจากกระดูกมีอย่างอีกนะครับ
ก็โดยมากที่เป็นหม้อไหมครับ
เป็นหมอหมอดินเนี่ยบ่
เป็นหม้อเป็น แมนเป็นยุคขึ้นแหละหม้อดิน แน่ก็สิเป็น มีดเป็นหอกเป็นของล่าสัตว์
ครับ
อย่างสินะครับ
อืม
แต่ว่าศพก็บ่คือ ชาวบ้านเฮาทั่วไปคือศพ เขาจะเอากล่องกันไว้ไหมครับ ศพหนึ่งที่
หมายถึงร่วม
ร่วมไว้เป็นห้าคนหกคนก็มีศพ
อืมครับ
เออกองกันไว้กะโหลกหัว
สันนิษฐานไว้อย่างไรนะครับ
ผมเขาเจ้าก็ว่าคน ตายฝังร่วมกันไปสลัดเออแต่ว่าข้างเอ่อศพนั่นก็ได้มากสิมีหม้อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ละศพต้องมีหม้อมี
ป่วย อืม
ถ้วย
ครับ
เป็นรูปถ้วยเป็นหม้อแต่ว่าหังเป็นของโบราณ
อืม
นะครับก็เลยคอยขุดเอา ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปไปวัดแล้วแต่ว่านี่ว่าจะ สามสี่มื้อจะเอาไปเฮ็ดบุญ
อืมครับ
เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ของของของเจ้าคณะจังหวัด
ของพรศักดิ์ครับที่ผม เออท่านเจ้าคุณบอกไงมาขุด
เออไม่ไม่ของที่ของคุณพรศักดิ์ครับ ให้มาขุดเอาโครงกระดูกว่างั้นครับ
เอาไปทำบุญ
ครับ เออครับแล้วท่านจะเข้ามารื้อค้น จะให้ เราถามท่านปจดูพี่ว่าจะเอายังไงนะจะเข้ามาหรือจะหรือจะสั่งการยังไงพี่ ครับครับครับ
เพราะว่าผมก็จะหยุดขุดวันนี้แหละมันจะจบวันนี้แหละฮะ
อืม